สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ตᴏʀᴀᴛ T̴aʀᴏᴛ วิ่งเหมือนเดิมนะคะ เอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนอีกเช่นเคย ก็อันนี้พยายามที่จะลงให้ได้ติดติดกันเนาะ เพื่อไม่ให้ธาตุทั้งทั้งสี่ธาตุรอนานเกินไปนะคะ โดยเฉพาะธาตุหลังๆนะคะ ทีนี้ตรงนี้มาดูกันว่าพลังงานนี้เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งไข่ต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานอีกคลิปหนึ่งที่แซ่บและสิ่งที่สำคัญคลิปนี้เป็นของชาวธาตุไฟ ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ เมษสิงห์ธนู ถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับธาตุไฟสามารถดูคลิปนี้ได้ แล้วก็จะบอกว่าคลิปนี้มีพลังงานที่เกริ่นไว้ก่อนเลย เป็นพลังงานที่มี energy ของ Ex หรืออดีตแฝงตรงนี้ชัดมากๆนะคะ คือมีพลังงานที่ในคลิปนี้พลังงาน Ex พลังงานคนเก่า พลังงานความเกี่ยวข้องกับรักหรือว่าคนในอดีตเด่น เพราะว่าอะไร เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ไพ่นางฟ้าก่อนเลย ไข่เปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ energy เป็นของหลายๆคนโดยรวม เปิดใจแล้วก็ดูเพื่อรับพลังงานบวกนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญตรงเนี้ยมันเป็นพลังงาน energy ของหลายๆคน เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะดูส่วนตัวว่าเป็นของเราอยากจะดูว่าเออมันเป็นพลังงานเรื่องของเราเป็นของเราเลย อันนี้จะต้องเป็นการเจาะดูส่วนตัว ซึ่งการดูส่วนตัวสามารถทักมาสอบถามที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ไข่ให้ไว้ K H A I D A O Z นะคะ แล้วก็ทักมาสอบถามจองคิวได้ แล้วก็ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีมากที่คิวไม่ได้รอนานเหมือนในอดีตแล้วนะคะ โอเค ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มที่ไพ่ใบแรกมีไพ่ religious factor ตรงนี้ชาวธาตุไฟบางท่านตรงนี้คุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคนที่มีความต่างกัน หรือมีปัจจัยอะไรบางอย่างของความที่มีความแตกต่าง หรือบางคนเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา เกี่ยวข้องกับคนที่มีความต่างกัน เช่นต่างวัย ต่างไลฟ์สไตล์ ต่างชีวิตมีความต่างกัน อะไรแบบนี้ได้หมดนะคะ มีความแตกต่างอะไรแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้พลังงานตรงนี้มันมีพลังงานที่เป็นเขาเรียกว่าบอกเลยว่าธาตุไฟตรงนี้ รับพลังงานบวกไปนะคะ นี่คือไพ่ This could be the one you have already met the romantic partner you seek มีธาตุไฟตรงนี้ มีธาตุไฟตรงนี้บางท่าน คนที่เป็น the one ของคุณอาจจะเป็นคนเก่าๆ หรือคนที่คุณเคยเจอหรือเกี่ยวข้องหรือพบมาแล้ว หรือรู้จักกันแล้วอ่ะ นะคะ มีพลังงานแบบนี้แฝงอยู่ เพราะอะไรอย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้เลย เดี๋ยวจะมาบอกนะมามาบอกขยายความในไพ่รวมต่อว่ายังไงบ้าง ตรงนี้บอกเลยว่าธาตุไฟตรงนี้มี The One ขึ้นมาชัดนะคะ แล้วก็อย่าได้กังวลไปว่า เออ เราจะมีคนที่ใช่ไหม เราเรารับพลังงานบวกไปเยอะๆ แล้วก็พยายามที่จะเหมือนคล้ายๆกับว่ามีพลังงาน energy ที่ดีเพื่อดึงเพื่อดึงพลังงาน เพื่อดึงสิ่งที่ดีเข้ามาในเรื่องของความรัก ไพ่ตรงนี้นี่เห็นไหม Release your ex the time has come to clear energy มันคือพลังงานที่ตรงเนี้ยบอกเลยว่าธาตุไฟตรงนี้มีใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเก่าๆ คนเก่าๆ แน่ๆ หรือบางทีเป็นอะไรบางอย่างที่มีความที่ว่าเขาเรียกว่าจะต้องเคลียร์ energy ลบๆ จะต้องเคลียร์ energy เรื่องเก่าๆ จะต้องเคลียร์ energy อะไรเก่าๆ ออกไป เพื่อรับ energy ใหม่ๆ เพื่อรับสิ่งใหม่ๆ ที่มันมีบางอย่างที่ท้าทายที่รออยู่นะ เพราะอะไรเดี๋ยวไข่มาขยายความ ทีนี้ตรงนี้ไพ่ attraction มันมีพลังงานของการที่เออธาตุไฟมีความรู้สึกดึงดูดกับใครบางคนที่แบบว่าอยู่ในใจคุณนั่นแหละ ใครบางคนที่รู้สึกว่าดึงดูดกับคุณมากๆ คนเหล่านั้นอาจจะมีพลังงานของการที่เป็น the one ได้ตรงนี้ ขอให้ดูให้ดีว่าการการดึงดูดเนี่ย ดึงดูดในที่ของใครอ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีๆว่าเราแบบ เรารู้สึกอยากได้คนนี้จังเลยแล้วแบบคนนี้ดึงดูดเรามาคือ การดึงดูดในที่เนี้ย มันต้องมีอะไรหลายๆอย่างประกอบนะคะ มากๆ มันต้องมีอะไรหลายอย่างประกอบมากๆ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าพลังงานไพ่รวมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทีนี้นะคะ มาดูพลังงานไพ่รวมกันบ้างว่าเป็นอย่างไรบ้างของชาวธาตุไฟ ซึ่งตรงนี้ไพ่ใหญ่ขึ้นมาในชาร์ตลายเดียวกันตรงกลางเลย Energy ที่เปิด มีลายตรงกลางตรงนี้เริ่มตรงนี้ก่อนเลย ไพ่ตรงนี้มีไพ่ธาตุไฟด้วยนะคะ เป็นไพ่ของธนูค่ะ Temperance นะคะ เดี๋ยวบอกก่อนว่าไพ่ใหญ่มีอะไรบ้าง ซึ่งมีสามใบนี่แหละ และอยู่ในลายเดียวกันตรงกลางเรียงกันหมดเลย Temperance เป็นตัวแทนของราศีธนูนะคะ แล้วก็ตรงนี้ไพ่ไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่งคือไพ่เดท ซึ่งไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ตัวแทนของราศีพิจิกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ไพ่ใหญ่อีก energy หนึ่งเป็นไพ่ The Fool อืม และมาดูกันว่าพลังงานในไพ่ใหญ่พวกนี้เป็นในแนวไหน ซึ่งไข่จะบอกเลยว่าไพ่ลักษณะเนี้ยที่เป็น Temperance Death The Fool มันมีพลังงานของชาวธาตุไฟ มันมีพลังงานความรักบางอย่างที่เอาง่ายๆเลยว่ามันมีการรอการเริ่มต้นหรือมีการ rebirth บางอย่างค่ะ เพราะอะไรไพ่ Death Temperance The Fool ไพ่เรียงกันลักษณะแบบนี้ มันคือการที่เหมือนคล้ายๆกับว่าสิ่งอะไรบางอย่าง เช่นเอาง่ายๆเลยนะ อย่างบางคนถ้าคุณคุยกันคบกันดี ไม่ได้มีประเด็นเรื่องการเป็นเก่าหรือใหม่หรืออะไรก็ตามแต่โทษไม่ได้เป็นเก่าอดีตหรืออะไรก็ตามที่เป็นประเด็นร้ายแรง บางคนคือการที่พร้อมจะเปลี่ยนสถานะบางอย่างอะ ให้มันเป็นไปในทางที่ดีขึ้นหรือเปลี่ยนไปอีก step หนึ่ง พยายามมาหา balance บางอย่าง เพราะ Temperance คือการหา balance หรือการที่เหมือนคล้ายๆกับว่าการทดลอง การคุยกันหรือการคบกันและเปลี่ยนไปอีก step หนึ่งและเริ่มต้นบางอย่างใหม่ เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับเป็นไพ่ที่มีการเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ เพราะไพ่เลขสิบสามกับไพ่เลขศูนย์ ตรงเนี้ย Death กับ The Fool เป็นพลังงานลักษณะของการรอการเริ่มต้น Death เป็นไพ่จบได้และ Death ก็เป็นไพ่รอการเริ่มต้นแบบ Transformation และ The Fool คือไพ่ของ New Beginning หรืออะไรบางอย่างที่บางคนตรงนี้ คุณจะมี บท เขาเรียกว่า บทเรียนหรือว่าเป็น เอ่อ chapter ของความรักอีก step หนึ่งที่มันมีอะไรบางอย่างที่ท้าทายที่รออยู่ หรือมีบางคนตรงนี้ที่คุณพยายามที่จะหา balance สมดุลของความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ อยู่ตรงนี้ และสิ่งที่สำคัญตรงนี้ไพ่ลักษณะนี้ขึ้นมา ประกอบกับการที่ตรงนี้มีไพ่หกถ้วยขึ้นมาด้วยในคลิปนี้นะคะ Death หกถ้วย ไพ่แบบนี้คืออะไรเก่าๆกลับมาได้ อะไรเก่าๆกลับมา กลับมาแบบที่ว่าพยายามหาจุดสมดุลหรือเริ่มอะไรบางอย่างใหม่ แบบที่ว่าก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ลองดู เพราะ เพราะไพ่ลักษณะนี้เป็น เป็นแนวที่ไพ่ของการลองดูหาสมดุล ปรับ ปรับความลงตัว หรือหาจุดที่มันเข้ากัน หรือการทดลองอะไรบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการที่ว่าศึกษาหรือลองให้โอกาสหรืออะไรก็ตาม และสิ่งที่สำคัญ The Fool มันเป็นลักษณะของการเริ่มต้นหรือกล้าที่จะเริ่ม เพราะฉะนั้นตรงนี้พลังงานมีลักษณะแนวนี้ชัดมากๆ พลังงานอะไรเก่าๆ พลังงานอะไรที่ลักษณะที่เหมือนคล้ายๆกับบางอย่างที่จบเพื่อรอการ เปลี่ยนแปลงบางอย่างไปในทางที่ดีขึ้นหลังจากนี้ ทีนี้ตรงนี้มันมีพลังงานของใครบางคนที่มีธาตุไฟบางคนตรงนี้รอคอยค่ะ รอคอย รอคอยคนรัก รอคอยใครที่คุณอยู่ในใจ หรือรอคอยใครบางคนที่คุณรู้สึกว่า คุณรอคนที่ใช่อยู่ คุณรอคนที่เป็น the one ของคุณอยู่ รอใครบางคนอยู่ รอใครเข้ามา รอใครแบบว่าที่เป็นลักษณะที่ว่าคุณรู้สึกได้ว่าเรามีคนที่ใช่อ่ะ แต่เรารอกันอยู่อะไรแบบนี้ บางคนมีพลังงานแบบนี้ และสิ่งที่สำคัญบางคนมีลักษณะ long distance ได้ด้วยเช่นเดียวกัน บางคนมีลักษณะ long distance ได้ เป็นพลังงานของการรอคอยที่แบบว่าอาจจะอยู่กันคนละที่ หรือมีอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของความที่ว่ามันมี factor บางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่แบบมีความห่างหรือว่ามีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้แยกห่างหรือคิดถึงหรือว่ารอคอย ทีนี้ตรงนี้นะคะ มันมีพลังงานที่เขาเรียกว่าบางคนเนี่ย ตรงนี้มีพลังงานลักษณะนี้ซึ่งไม่แปลกเลย ใครไม่แปลกว่าทำไมไพ่ลักษณะนี้ถึงขึ้น เพราะว่าไพ่มีพลังงานที่เป็นลักษณะไพ่ในแนวที่ไข่เปิดขึ้นมา ไพ่ใหญ่ทั้งสามใบและรวมทั้งไพ่หกถ้วย ไพ่ตรงนี้มีแปดถ้วยและห้าดาบ พลังงานตรงนี้ธาตุไฟ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวคนคนนั้นของพวกคุณ ที่อยู่ในใจของคุณที่คุณดูคลิปเนี้ย ตรงนี้มันมีพลังงานของใครบางคนที่แบบเขาเรียกว่ามีการหันหลังให้กันหรือจำเป็นต้องห่างหาย หรือบางคนการหาย การหายของบางคนน่ะ เป็นการหายที่แบบว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เป็นปัจจัยบางอย่างที่มันแบบมันยังมันยังไปต่อไม่ได้ในบางช่วงหรือต้องห่างต้องหาย แต่บางคนตรงเนี้ยมันมีความรู้สึกของบางคนที่มีบางอย่างที่จะต้องทำให้ห่างกันด้วย บางคน บางคนในที่เนี้ยการห่างของบางคนน่ะไม่ได้เต็มใจที่จะห่างสัก สักเท่าไหร่ แต่บางคนก็จะมีพลังงานของการที่ว่าเหมือนเขาเรียกว่าจบไปเพื่อเพื่อรอพลังงานบางอย่าง เพราะว่าพลังงานตรงนี้เป็น energy ที่จะต้องมีการ release energy เก่าๆ เพื่อให้คุณน่ะรับพลังงานที่มันมีสิ่งดีๆรออยู่นะ สิ่งดีๆในที่นี้บางคนตรงเนี้ยคือคุณอาจจะเป็นรักเก่าๆที่กลับมาแล้วแบบ return กันก็ได้ แต่ว่าคุณจะต้องเคลียร์อะไรที่เป็น energy เก่าๆ หรือ energy ลบๆมากๆนะคะ เพราะมันยังมีคนที่แบบว่า เออ มีพลังงานเหล่านี้อยู่ แล้วก็มีบางคนที่มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างลักษณะนี้มาได้ ทีนี้ตรงนี้มันมีพลังงานของบางคนที่เขาเรียกว่ามีความรักที่เป็นอะไรบางอย่างที่ว่านิ่ง เป็นสถานการณ์ของความรักที่นิ่งนะคะ แล้วก็เป็นจังหวะของการรอคอย แล้วก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าบางคนตรงนี้เนี่ยมีพลังงานนี้ด้วย มีสี่ดาบ มีสี่เหรียญเนาะ ตรงนี้เป็นพลังงานที่บางคนตรงนี้ถ้าคบกันเนี่ย บางคนอาจจะมีลักษณะของการคบกับใครบางคนที่ว่า เอาง่ายๆเลยเราดูให้ดีว่าเวลาเราคบกับใครเนี่ย บางทีมันอาจจะมีปัจจัยของบางคนที่แบบเราอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า อืม คนบางคนเขาอาจจะมีตัวเลือกเหมือนกัน หรือปัจจัยอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่คบกันแล้วเป็นคนที่มีเกณฑ์ที่เป็น the one หรือว่ามีความหนักแน่นมั่นคงกันมากขึ้น มันเป็นพลังงานที่มีความที่ลึกๆแล้ว ใครบางคนตรงนี้มีความหวงกันและกันหรือหวงของอะค่ะ ใช้คำว่าหวง ห่วง หวง หึง อะไรอย่างงี้ก็ได้ หวง เอา เอา เอาเป็นว่าหวง มีความรัก มีความหวงอยู่ตรงนี้ สำหรับใครบางคนที่มีพลังงานแบบลักษณะนี้ แต่บางคนถ้าเป็นลักษณะของความรักที่มันยังแบบว่าเป็นอะไรนิ่งๆ เป็นอะไรรอคอย เป็นอะไรที่มีประเด็นหรือแปลกๆ บางทีมันจะเป็นลักษณะที่ว่ามีปัจจัยบางอย่างที่เออเราอาจจะไม่ใช่แค่ปัจจัยหนึ่ง ในชีวิตของเขาก็ได้ในช่วงแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้มันมีพลังงานของการที่มีไพ่เก้าถ้วย พลังงานของธาตุไฟบางท่าน มีพลังงานของการรอคอยการเติมเต็มในความรัก ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ใกล้เข้ามา มันมีใกล้พลังงานที่ดีๆนะ เพราะเก้าถ้วยมันเกือบจะสิบถ้วยแล้ว ทีนี้ตรงนี้ในกองไพ่ของคุณเมื่อกี้มีเก้าถ้วยมาใช่ไหม ในกองไพ่ของคุณนะคะ มีไพ่นี้ เจน หนึ่งถ้วย เพราะฉะนั้นเก้าถ้วยมีหนึ่งถ้วยมาในกองไพ่ หนึ่งถ้วยมาเติมเก้าถ้วยเป็นสิบถ้วย เพราะฉะนั้น อืม ขอให้คุณรับพลังงานบวกค่ะ เพราะว่า ไพ่ใหญ่ๆที่เป็น Major Arcana ที่ขึ้นลักษณะแบบนี้ Death Earth Temperance The Fool อะไรก็ตามลักษณะนี้ มันมีพลังงานบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แล้วก็เป็นสมดุลที่ดีด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าพลังงานของไพ่นางฟ้าเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานไพ่นางฟ้าของคุณ เห็นไหม ไข่ไม่รู้ แต่ไข่เชื่อไพ่ แล้วก็ไข่แบบมีพลังงานบวกและศรัทธาในพลังงานไพ่ เพราะฉะนั้นไพ่หลายๆอย่างจะค่อนข้างที่จะมี energy ที่ค่อนข้างที่จะลิงก์กัน เพราะฉะนั้น this situation the situation will improve เห็นไหมคะ ไพ่นางฟ้ามาให้คำตอบย้ำกับคุณว่าพลังงานธาตุไฟไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีความรักอย่างไร ทุกๆอย่างมันจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเสมอนะ สถานการณ์ในความรักมันจะไปในทางที่ดีขึ้นเสมอ เพราะอะไร คุณมีโอกาสที่ดีรออยู่แล้วค่ะ คุณมีโอกาสที่ดี บางคนตอนนี้มีโอกาสที่ดีเข้ามา หรือรู้สึกดีขึ้น หรือบางคนตรงนี้กำลังมีโอกาสที่ดีที่คุณกำลังจะได้แบบได้รู้สึก ได้สัมผัส opportunity เป็นโอกาสที่ดีหรือเป็นเรื่องดีๆ จังหวะดีๆ สถานการณ์ดีๆ อะไรบางอย่างในความรักนะคะ ไพ่พลังงานสวยมากทีนี้มาดูไพ่ Lover กันว่าเป็นไพ่ Lover ก็มาแบบที่ตอกย้ำเข้าไปอีกนะคะ
เป็นอย่างไร
ไพ่ตรงนี้เป็นรูปนี้ มีหัวใจตรงนี้ด้วย ไพ่ตรงนี้มาบอกว่า manifesting miracle your dream is soon to become reality trust your heart and continue to follow its guidance คือ your dreams is soon to become reality นะคะ คือพลังงานตรงนี้มันมีปาฏิหาริย์ในความรักรออยู่ แล้วก็ฝันของคุณจะเป็นจริงได้ในอนาคตอันใกล้ไม่ช้าไม่นาน ขอให้เชื่อมั่นในหัวใจของคุณ แล้วเขาเรียกว่าอะไรก็ตามแต่ยิ่งใครที่มีเซนส์หรือรู้สึกมากๆ หรือรู้สึก รู้สึกอะไรบางอย่างที่มันแบบ ไม่รู้ว่าฉันรู้สึก ฉันไม่ได้มโนไปเองนะ อย่างเช่นแบบมีหลายๆคนที่แบบว่าบางทีแบบลูกดวงเอยหรือว่าใครก็ตามแต่ที่แบบ พิมพ์มาหาไข่ก็จะเป็นแนวแบบว่า บางครั้งเนี่ยไข่เข้าใจหลายๆคนมากๆ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ หมอไข่ คือฉันไม่ได้ฉันไม่ได้มโนไปเอง ฉันไม่ได้คิดไปเอง แต่บางครั้งมันมีการที่ว่าเรารู้สึก connect กับใครมากๆ เรารู้สึกได้ถึงพลังงานของการที่แบบเรารู้ว่าเรามี the one หรือเรารู้สึกได้เลยว่าเรารู้สึกดึงดูดหรือ attract กับใครบางคนมากๆ โดยที่ว่ามันไม่ใช่การที่เรามโนไปเองนะ อะไรแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าตรงนี้มีปาฏิหาริย์รออยู่นะคะ ทีนี้ไพ่ตรงนี้มีไพ่พลังงานบวกมาให้ด้วยสำหรับใครที่เป็นธาตุไฟที่เจออะไรที่ไม่ดีในความรัก หรือทำให้คุณมีพลังงานลบในความรักที่ไพ่ต้องการมาให้คุณน่ะ release เรื่องเก่าๆหรือ release เรื่องลบๆนะคะ ทีนี้ไพ่มาบอกอีกว่า อะไรก็ตามแต่ในเรื่องของความรักขอให้คุณตัดสินใจไปในทางที่ดี อย่าตัดสินใจจากพื้นเดิมๆหรือเรื่องราวที่มันเป็นอคติหรือมุมลบๆในความรัก ตัดสินใจทุกอย่างจากความรู้สึกที่แท้จริง หรือการเป็นตัวเองของคุณนั่นแหละนะคะ ตรงนี้มีพลังงานที่เป็นเอ่อ miracle อยู่ตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าพลังงานสวยมากธาตุไฟ ยังไงก็ขอให้คุณเตรียมพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี big change ที่ดีในเรื่องของความรักและปาฏิหาริย์ในความรัก และตรงนี้คุณมี the one นะคะ ยังไงก็เอาพลังงานบวกมาให้แล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้กับไข่นะคะ แล้วก็ มีอะไรพิมพ์ได้คุยได้ไข่อ่าน ตลอดนะ อืม แล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะดูเจาะส่วนตัวทักมาได้เพราะว่าไข่มีพลังงานบวกให้ทั้งนั้นอย่าได้กังวลว่าการดูไพ่จะน่ากลัวไม่น่ากลัวค่ะ เพราะว่าตรงนี้ลูกดวงที่ดูก็คือมาดูซ้ำอยู่เรื่อยๆ หรือเป็นลูกดวงที่เขาเรียกว่าเหมือนแบบ ดูแล้วแบบมีพลังงานบวกอยู่เสมออ่ะ อืมนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวติดตามในคลิปอื่นต่อไปนะ บ๊ายบายค่ะ